กรณีเราไม่ได้ทำสต็อกให้ลูกค้า เราก็ไม่ต้องบันทึกอะไร คือคือเราไม่ต้องคีย์รายตัวลงไป รายละเอียดเราไม่ต้องคีย์ แต่ให้เรานะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวอาจารย์ขอไปพิมพ์ใน Word กรณีสต็อกนะคะ สินค้าคงเหลือ กรณีหนึ่งค่ะ ยอดยกมา ไม่ต้องบันทึกในรายละเอียด ก็คือรายตัวเนี่ยไม่ต้องบันทึก แต่ให้เราทำตัวนี้ค่ะ ก็คือ ใกล้ๆสิ้นปีค่ะ หน้าที่เรานะ หน้าที่สำนักงานบัญชี ใกล้ๆสิ้นปี ให้มีหน้าที่ทำงี้ค่ะ แจ้ง ผู้ตรวจสอบบัญชี ว่าจะทำการนับสต็อกวันไหน หมายความว่าเราเนี่ยไปสอบถามผู้ประกอบการก่อน อ่ะ อาจจะทำคำว่า เอา A เป็นไปถามผู้ประกอบการ อ่ะ สอบถามผู้ประกอบการ ว่าจะนับสต็อกวันที่เท่าไหร่ ถามผู้ประกอบการเลยนะคะ ว่าจะนับสต็อกวันที่เท่าไหร่ แล้วขั้นตอนที่สองก็ต้องไปแจ้งผู้สอบบัญชีที่จะสอบบัญชีบริษัทเนี้ย ที่เขาขึ้นทะเบียนสอบว่าจะทำการนับสต็อกเนี่ยวันไหน เพื่อให้ผู้สอบเข้าร่วมสังเกตการตรวจนับสินค้าคงเหลือ คือเคสเนี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ผู้สอบเขาจะส่งคนเข้ามาสังเกตการตรวจนับสินค้าคงเหลือหรือไม่หรือไม่เข้า แล้วแต่เขาแต่เราอ่ะต้องแจ้ง แจ้งผู้สอบไปก่อน เพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ กรณีผู้ทำไม่แจ้ง แต่ผู้สอบต้องเข้า งบการเงินมันจะออกแบบมีเงื่อนไขทันที งบการเงินนะ หน้ารายงานผู้สอบจะมีเงื่อนไขว่าไม่ได้เข้าร่วมสังเกตการตรวจนับสินค้าคงเหลือค่ะ เป็นการดีไหมคะ ต่องบการเงิน ไม่ดี เผลอๆเราโดนผู้ประกอบการด่าด้วย นะคะแล้วก็ งบการเงินนั้นก็มีโอกาสที่ทางธนาคาร เขาจะปรับลดวงเงินเราลง เพราะงบการเงินมันมันดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยในแง่ของธนาคาร นะคะหรือธนาคารก็จะมีคำถามไปยังผู้ประกอบการว่าทำไมงบการเงินมีมีเงื่อนไขเพราะอะไรทำไมไม่จัดทำให้ไม่มีเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหากับแบงก์ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมีหน้าที่แจ้งผู้สอบเราก็ต้องแจ้ง